ครับสวัสดีครับผมมานพินกับ feelthai dot blogspot dot com นะครับ ตรงนี้เป็นจุดพักรถกลางทางระหว่างเมือง Dalat ไปยาจางนะครับ ตรงนี้เป็นวิวค่อนข้างสวยเลยครับ เป็นรถเรานั่งรถ Sinh Tourist bus นะครับ หรือ Sinh คาเฟ่นะครับในชื่อเดิม ตรงนี้เป็นลำธารไหลมาจากภูเขาครับ ที่เห็นมีคลิปน้ำตกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ ทำวิวได้ดีครับ ตรงนี้มีกาแฟมีเครื่องดื่มมีอาหารขาย แต่ว่ารถจะหยุดแค่ สิบห้า นาทีทานอาหารอาจจะไม่ทัน แล้วก็ สั่งอะไรตรงนี้เนี่ยให้ระวังนิดนึง เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ อย่างสั่ง มีน้อง เขาสั่งน้ำชาธรรมดานะครับ ก็ชาร้อนธรรมดาเป็นน้ำชาเขียวชาเขียวร้อนๆเนี่ยฮะแก้วเล็กๆเนี่ยก็คิด สองหมื่น ดงฮะก็ค่อนข้างแพงทีเดียวครับ ครับชมวิวครับ เดี๋ยวถนนจะผ่านสะพานตรงนี้ไปนะครับ